ลุ้นตัวโก่ง ช่อง 7HD ปล่อยโพสต์ปริศนา หรือจะมีซุปตาร์มาเซ็นสัญญาเพิ่ม ก่อนหน้านี้ก็ทำเอาบรรดาแฟนคลับละครช่อง 7HD ใจคอไม่ค่อยดี เพราะเริ่มมีนักแสดงตัวท็อประดับแถวหน้าของช่อง ทยอยถอยกันไม่ต่อสัญญา ตั้งแต่ช่วงต้นปีจนถึงสิ้นปี บอกเลยว่าแฟนๆ ต่างพากันลุ้นหนักว่า นักแสดงในดวงใจที่ตัวเองชื่นชอบนั้น จะย้ายไปเล่นช่องไหน ล่าสุดวันนี้ 26 ธันวาคม ทาง IG Account CH7HD Drama Society ได้มีการโพสต์คลิปปริศนาเบลอภาพซุปตาสาวคนหนึ่ง พร้อมทั้งระบุแคปชั่นว่า เธอคือใคร พรุ่งนี้รู้พร้อมกัน หลังจากที่คลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไป ต่างก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์เดากันอย่างมากมาย ว่าน่าจะเป็นสาวทับทิมอัญรินทร์นั่นเองค่ะ แต่จะเป็นใครนั้นก็ต้องมารอลุ้นกันในวันพรุ่งนี้ 27 ธันวาคมนะคะ